สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาชม เต่าเหลืองต่อสู้กันนะครับ เต่าเหลืองหรือว่าเต่าบกชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่ ตามแนวชายป่าลึกๆในป่าใหญ่ ที่มีแหล่งน้ำชุ่มชื้น ที่รากชันนะครับผม บางตัว จะมีน้ำหนัก ถึง 20 โลหรือว่า 30 กว่าโลก็มีนะครับผม เต่าชนิดนี้ผมก็ เพิ่งเคยเห็นนะครับผม มันต่อสู้กันแย่งอาณาเขตมันนะครับผม สิ่งมีชีวิตที่ธรรมชาติ สร้างขึ้นให้มา ตาม กฎเกณฑ์ หรือกฎแห่งกรรม เป็นเต่าที่ มีอายุยืนยาว เต่าบกชนิดนี้ โตสุดน้ำหนัก 30 กว่าโลนะครับ ก็ จะอยู่แถวในป่าลึกนะครับ แถวขึ้นดอยอ่างขางนะครับผม บ้านผมก็อยู่ ตีนดอยอ่างขางนะครับ ก็ อยู่แหล่งที่มีน้ำชุ่มชื้นนะครับ ที่ลาดชันนะครับ มีแต่ หินผาทั้งนั้นนะครับ ดูเพื่อนดูมันโยกกันนะครับผม ตัวนั้นก็เอาขายัน ตัวนั้นก็ยันลงนะครับผม เป็นสิ่งมีชีวิตที่ น่าทึ่งนะครับ ทุกอย่าง เกิดขึ้นตาม กฎแห่งกรรมของมันนะครับ นี่นะครับดูมันงับขาอย่างเดียวนะครับ รองับขาอย่างเดียว ก็ไม่ต่างกับเต่าทั่วไปนะครับผมใน เต่านี่มันใหญ่มากตัวเหลืองนะเพื่อนๆ ก่อนผมไปเจอตัวหนึ่งมันโดน ช่วงไฟป่าแล้วมันกิ้งลงมา กระดองมันไปติดกับหิน ผมเอามือผมไป วัดดูนะนิ้วไป 15 นิ้วนะครับผม ฝ่ามือ2อันก็รวมกันอีกนะครับความกว้างของกระดองมันนะครับ อันนี้ยังไม่ใหญ่สุดนะครับเพื่อนๆ ก็ขอฝากติดตามช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาด้วยนะครับ ก็ไปถ่ายเอาภาพที่หาดูได้ยาก นี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะครับเพื่อนๆ ในป่าจริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปามาตลอดขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เปาขอขอบพระคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ